รถนี่ปีกบานรถเซ็งเซ็งปีเกิดទេ
จัดสวนอ่ะโน่นนะคือแบบนาแบบนะ คือ
រួញមួយทำกรุบโม
ទូ ចុះវាធំ ទេ
เลย
ទឹក គូ
កូន វាស្គី គាត់ភ្នែកងិន
เดี๋ยวដាក់รูปเนี่ยถูก
អាចចុះហួយដាក់នើខាត់ជើញដាក់តកដាមទៅវាអូ
กระดามตะกระดาม
ស្គូត
โอ้โห วันนี้ได้เห็ดนะครับ คุณแม่กับคุณพ่อไปหา นี่หลานช่วย
អូវយអាណាហឺ វយអាច
หลานช่วยเก็บ เอ็ดมัด อู้นี่
លឿនតតា
เห็ดไอ้นั่นมันปู มันกบ
เนี่ยอ่ะเนี่ย
เอ็งเลิกเที่ยวรับนอนกลางกระดาษ
អូទូច ណាពេក
เก็บ
ว่านี่ใครเอ่ย
យក បានពុះ តកេប៉ុណ្ណេះច្រើនខ្លាំង
อันนู้นใครเอ่ยสีชมพู
ចប់យួរទៅខាងកេប
<coughs> ให้กระดามสีเหลืองอะนะ อ๋อให้กระดามเลย
ចប់ យួរនេះគេនិយាយច្រើនខ្លាំងគាត់កង្គមប្រហែល
เห็ดไข่เป็นดอกตูมนะครับ
ធំ
ดอกใหญ่มาก
ធំ តា
ดูนะครับ นี่ตัว ดอกตัวผู้มันจะสีเขียว
ผมจะเก้าเอาปวด
ใหญ่มาก
คืออะไร
จับเลยทันที
ได้สองกระต้านะครับวันนี้สองตะกร้าบาทแบบสัตว์มาแบบสัตว์ปรี นั่นไง เนี่ยอันนี้ก็ข้าวคลั่งแก้วคลั่งกระดามบาทคลั่งแก้วสี
យ៉ាងគេអើយខែ
สีชมพู
แล้ว
อันนี้ เขาเรียกคลั่งกระดาม
កាត់ជើង
มันปูสีเหลือง เห็ดไข่ดอกสวยๆมากวันนี้
khi ôi dây khỏ
พอละเปลี่ยน เอาแต่เล่นเล่นแน่เนี่ย
ថាតែបេតអ៊ីងអានេះបើបានណៃណែតិចណា
มัน
ជាលទៅអ៊ីងជាទូចមិនដាក់ទៅលោកបាត់ជាលេមើលបានឡើង
ไม่ได้ อืม
តបូ
อืม อืม เห็ด กินไม่ได้นะ
เรื่องเศร้าเลยนะ
อืม
เล่นอย่างนั้นเลยมันแข็ง
อืม นี่
งอกตกยัง
ให้คืนเหรอ
อืม
อืม
อย่าดื้อนะ
อืมอืม อืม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  อืม
รุยดอยใหญ่กันเนาะรุยรถไปเยอะรุยใหญ่ เอร
อืม อืม
ยายทอ แม่
อืมอืม
อืม อืม
ไปอาถึงจ้องเลือดตีนนะ
อืม อืม
อยากกินนะ
นี่เม็ด
นิ่มสั้นเบล มันเค็มเค็มเหมือนเกลือนะเห็ดตัวเนี้ยฮะ เอาลิ้นเลียดูเค็มปีเลย
ยกไม่ไหวยกไม่ไหว
เนี่ยตึกมาลูแท้นะจังไงนะก็โอบ
จุ่มดูเลย
ตึกมาลูแท้เนี่ย กาวที่ม่วงออกม่วงม่วงดำดำ ตึกโอบมันน่ะ อืมอืม
ไปขนมกันไปขนม
เนี่ยเนี่ย
เรื่องเรื่องเรื่อง
ก็จะนี่ไปดามไป
เนี่ยมานี่ มานี่มา น่ะ เอาเลย นะ นะเร็ว
ฮะ
สักบานตีนี่เหรอ
รัฐบาลอะไร
อืม
รัฐบาลเรื่องรัฐบาล
อันมวยเลยสักเลย
รัฐบาลอะไรนี่เชื่อ
เยอะ
นี่รัฐบาล
เราหมกปีหรอเยอะ
นี่เชื่อ
หมกปีหรอ จ้า เอามา เอามาเร็ว
บาล
นะเอาให้ตามา เร็วเร็ว
อืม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  โอ้โห
เดี๋ยวนี้นี่
วันนี้ได้เห็ดมาเยอะนะฮะ นี่ร้านช่วยยายเก็บโอ้ละเอ็ดมัน
อันนี้ตัวสำคัญเออครับ
ได้สองกระต้านะครับนะ สองกระต้าอู้สวยมากนี่อู้หูนี่ เห็ดไข่พี่น้อง ดอกสีเขียวปีเลยนี่ เห็ดไข่ตัวผู้นะครับนี่ ตัวผู้มันจะสีเขียว
เออมันจะโลม
ใหญ่มาก
โอ้ย